เหลือโตนมาดามจังเลย โอ้ย กินพอแล้ว <laughs> เย็นเย็นห้องแอร์บ่ได้ ฝนตกค่ำอีก เอาแบบนี้แหละ น่าสงสารจังเลย เฮียนหลังใหญ่หลังโตบ่พากันกิน ฝนตกค่ำอีกต่างหาก แต่ก็ดีได้บรรยากาศดี ได้บรรยากาศดีมากเลย ได้บรรยากาศดี อาหารการกิน โอ้ย เผ็ด ตำบักหุ่งเผ็ด ป่นก็เผ็ด กินไปนำ ไห้ไปนำ บ่ทันเครื่องท้องเลยนี่ บ่ทันได้เครื่องท้องเลยตัว กินแบบ แบบทรหด เอาคำใหญ่ๆให้เบิ่งจักคำแหน่ เอา เอาคำใหญ่ๆ จ่มว่าแข้วบ่ดี ไปกินคำมาสั่นคำมา แข้วบ่ดี แข้วบ่ดี บัดกินเที่ยหนึ่งคำเท่ากำปั้น ได้บรรยากาศดีดี บรรยากาศดี ฝนมาตกค่ำกลับบ่ได้อีก เลย โชคบ่เข้าข้างมื้อนี้ จักปี สี่ปีจะได้ห่อข้าวมากินข้างนอกฝนตกค่ำจ้อย ไปกินข้าวต่อกัน